สวัสดีครับ ปี้น้องอา เอาหยังมากิ๋นแลงวันนี้ เสนอเมนู บ่ใจ้ครับ บ่ใจ้เอาหยังมากิ๋นแลงนะครับเนาะ ต้องฮ้องว่าเอาหยังมาแก้แอววันนี้ เสนอเมนู แป้งนมย่างครับ วัตถุดิบหลักของเฮานะครับ แป้งนมนะครับเนาะ ผมก็ซื้อมานะครับเนาะ นี่เป๋นแป้งนมของบ่ฮู้ว่างัวหรือควายนะครับ ร้านขายเนื้อครับผม ผมไปซื้อมานะครับเนาะ เนี่ย จัดก๋านกับแป้งนมก่อนเนาะ จากนั้นเดี๋ยวเฮาจะปรุงรสสักหน่อยนะครับเนาะ ส่วนเอาหยังมากิ๋นแลง ผมจะบ่ใส่เครื่องปรุงนักนะครับ ผมใส่แค่สองอย่างนะครับเนาะ เกลือครับ แล้วก็ชูรส ระหว่างตี้ผมหมักแป้งนมไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเยียะน้ำจิ้มนะครับเนาะ วันนี้ใจ๊น้ำพริกลาบเหนือบ้านเฮานี่ครับ น้ำพริกแม่ผัวคู่ใหม่เนาะครับเนาะ เก็บได้เมินครับ จะใจ๊บ่ได้ก็เอามาใจ๊เนาะครับเนาะ น้ำพริกแม่ผัวคู่ใหม่ก็หนึ่งซองครับ ใส่ลงไปเลย น้ำป๋าครับ น้ำบ่าดายสักหน่อยนะครับ ชูรส อันนี้ขาดตึงบ่ได้เน่อ น้ำจิ้มพริกลาบวันนี้ผมจะเยียะแบบส้มนะครับ จะบ่ใส่ดีเนาะครับเนาะ จะใจ๊มะนาวแตนครับ วันนี้ขอแบบส้มๆ เนาะครับเนาะ แล้วก็ต้นหอมครับ ซอยหยาบๆ เนาะครับเนาะ ใส่ลงไปเลย นี่ครับ น้ำจิ้มง่ายๆ ครับ น้ำจิ้มส้มง่ายๆ นะครับเนาะ ประมาณนี้ครับ ถ่านไฟเริ่มฮ้อนแล้ว เดี๋ยวผมเติมขี้เถ้าลงไปสักหน่อยนะครับเนาะ เวลาน้ำมันมันหยดอะครับ มันจะได้แบบพุ่มๆ นะครับเนาะ อาจจะบ่เห็นหน้าผมนะครับเนาะ เพราะว่ามุมกล้องบ่ค่อยดีครับ มันต่ำไปนะครับเนาะ เอาแตะมาวางก่อนเลยครับ แป้งนมตี้เฮาหมักไว้นะครับเนาะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปครับ เอาวาง เอาลงไป โอ้ย ได้น้ำสมุนไพรสองสามโบก <laughs> เอาไปปิ้งเนาะครับเนาะ วางบนตะแกรงนะครับ มันหดตั๋วครับผม มันจะสุกยากเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะเอามาแล่สักหน่อยครับ ประมาณนี้นะครับ ลงไปย่างต่อแล้วนะครับเนาะ เอาแล้วปี้น้องแอเนาะ ผมว่าประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วครับนี่ บ่ต้องปิ้งสุกเต้าใดครับ หมอกน้ำย่อยนะครับเนาะ สุดยอดครับนี่ ปิ้งสุกล้ำไปเดี๋ยวมันจะเหนียวเนาะ หอม หอมขนาดเลยครับ น้ำลายแตกสมปากเลย โอ้ ได้ตี้นะ ผมว่านะเนาะ หอมขนาดนั้น ซอยบางๆ นะ ซอยบางๆ นะ บ่ไหวแล้วครับผม น้ำลายแตกขนาดเลยอะ เหมาะ มายกตวยกั๋นสักขาครับ น้ำสมุนไพรนะครับเนาะ เอาเหียสักขาสองขาครับผม คือ สุดยอด นี่ฮะ น้ำจิ้มของเฮาเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ แป้งนมงัว แป้งนมควายย่างของเฮานะครับเนาะ นี่ผมซอยไว้สักหน่อยครับ ซอยไปจิบไปนะครับเนาะ บ่ต้องฟั่งครับนี่ มาครับ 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 ปี้น้องอา มาแก้แอวกับผมนะครับเนาะ เดี๋ยวสักหลายๆ โบกครับผม หอมสดๆ ครับ เหมาะขนาดเลย ซอยบางๆ ครับ ซอยไปจิบไปนะครับเนาะ สุดยอดเนอะ มา น้ำสมุนไพรนะครับเนาะ สุดยอด กับน้ำจิ้มนี่ครับผม น้ำจิ้มพริกลาบแม่ผัวคู่ใหม่นะครับเนาะ นี่ฮะ เนี่ย เหมาะ โอเคอะครับ มันสุดยอดครับ เหมาะ เน็ตแต๊ๆ ครับ กับแกล้มแก้แอวนี่นะครับเนาะ ลองเอาไปเยียะ เอาไปทำ เอาไปทานกั๋นได้เนอะ เหมาะ แป้งนมย่างครับ ปี้น้องอาครับ ผมฝากกดไลก์กดแชร์ทุกคลิปนะครับเนาะ ในช่องเอาหยังมากิ๋นแลง เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมตวยนะครับ ต๋อนนี้ผมมี YouTube แล้วนะครับเนาะ ฝากเข้าไปกดซับสไครบ์ในช่องเอาหยังมากิ๋นแลงใน YouTube เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมตวยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ เอาหยังมาแก้แอว ไปแล้วครับผม เดี๋ยวไปต่อแหมหลายโบกอยู่ครับผม <laughs> สุดยอดอะ น้ำจิ้มมันหลายครับ เหมาะ